มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อาเล็กเปิดใจครั้งแรกสัมพันธ์ โบ เมลดา ลั่นผมไม่อยากโสดแล้ว หลังมีกระแสข่าวลือหนาหูระหว่างสองนักแสดงอย่างอาเล็กธีรเดชแล้วก็นางเอกสาวโบ เมลดา ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะคะ โบได้ยอมรับว่าคุยกับอาเล็กมากขึ้นค่ะ ล่าสุดนะคะ วันนี้อาเล็กเองได้เปิดใจพูดถึงสถานะดังกล่าวแบบชัดๆ ว่าจริงๆเพิ่งจะเริ่มคุยเริ่มจีบ แล้วคือบอกทุกคนตรงๆว่าเพิ่งเริ่มได้ เดือน 2 เดือนเป็นระยะเวลาที่เราเองเพิ่งจะเรียนรู้ศึกษากัน และเราเห็นข่าวมาสักพักหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะให้โฟกัสที่ผลงานก่อน เพราะว่าเราเองเพิ่งจะเริ่ม แต่คนดูนำเราไปแล้วก็อยากจะให้ใจเย็นๆ เพราะว่าเราสองคนไม่ได้รีบร้อน ซึ่งปกติแล้วตนไม่ใช่คนที่กล้าจีบใคร แต่ว่าเคสนี้เราเองได้ร่วมงานกันมาก่อน ก็น่ารักดี 2 เดือนที่ผ่านมาก็มีความสุข ตอนรายการออกมาคนก็เชียร์เยอะ เราเองก็ดีใจ แต่ว่าเราเพิ่งจะเริ่ม เวลาจะทำอะไรจะพูดอะไรก็ต้องพยายามคิดให้รอบคอบ แต่ณวันนี้ค่อนข้างมั่นใจก็ยินดีที่จะพูด และน้องก็น่ารักมาก ถ้าถามว่าน่ารักยังไง อาเล็กเผยว่าน้องน่ารักอยู่แล้ว ตลกขี้เล่นแมนๆ เป็นอะไรที่ทำให้เราแฮปปี้ เราอยู่กับเขาแล้วเรามีความสุข เรื่องพวกนี้ต้องใช้เวลาในการศึกษากัน ณ ตอนนี้เราแฮปปี้มีความสุขดี อาเล็กเปิดใจครั้งแรกสัมพันธ์ กับโบ เมลดา ลั่นผมไม่อยากโสดแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ